รองเท้ากินโคน รองเท้ากินโคน
เจ้าเอาเอา bye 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 เราเจอวายุเจอวายุด้วย วายุอยู่ตรงนู้น ไปเดี๋ยวเราไปหาวายุกัน เกลลี่เมื่อกี้เราเจอวายุใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปปะแป้งด้วยใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ไม่เกตสั่นมากอะคือหนาวเต็มระบบใช่ไหมโอเค ไปค่ะถึงแล้วหนาวไหมคะ เรื่องเล่นน้ำเย็นอะทุกคนถึงแล้วค่ะทุกคนโอ้โห วายุปะแป้งแล้วนะคะเมื่อกี้ไม่เก็บไปทันได้ถ่ายมาเอาอะไรบ้าง โอ้ยหนาว
หมดแล้ว
หนาวมาก นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังซื้ออาหารกันนะคะ นี่มีลูกชิ้นทอดนี้ด้วยน่ากินมาก อ่ะค่ะทุกคนตอนนี้เราจอดเล่นข้างล่างก่อนนะคะ นี่เราจะยืนบนถนนแล้วก็สาดรถผู้คนไปมานะคะวายุมาเล่นด้วยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลยมาแล้ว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  ตัดไป น้องน้อยน้องน้อยเอ้ย
น้องพี่ รู้อ่ะพี่ตัด โอ้
พี่ไม่หลอกไม่หลอก ตะเกียวขึ้นตะเกียวขึ้น ปะแป้งปะแป้งเร็ว นี่ มือสั่นมือสั่นเกลลี่หนาวแล้วนะทุกคน ยกหน่อยยกหน่อยเพลงมันมาก เจ้าเอ้าเอ้า
ไม่เบื่อแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเย็นมาก
รองเท้ากินโคน รองเท้ากินโคน
โดนอีกแล้วนะพี่ไม้อ่ะ เอาได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โหแทบขาดอ่ะแทบขาดอ่ะ
เปิดจะขาดแล้วอ่ะ
เออ ปะแป้งปะแป้งปะแป้งผู้สาว ปะแป้งปะแป้ง นี่ทุกคนเราเจอแฟนคลับด้วย ตัวจริงสวยกว่าในคลิปไอ้ <laughs> มายุเป็นอะไร เออบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่แฟนคลับชมสวยที่เกียวเขินเลยเมื่อกี้ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไหนขอดูหน้าหน่อยสวยยัง <laughs> สวยไหมวายุสวยยังวันเนี้ยเดี๋ยวสวยไหมวันเนี้ย
สวยไหม
ตอบ
โอ้ขี่หลังไม่ได้หรอก
คิมิโนะโตะ นะคะทุกคนตอนนี้เราออกจากร้านวายุมาแล้ว <laughs> พี่เกลยมมากอ่ะ พี่เกลหนาวยัง หนาวแล้ว โอ้ ไปก็เขาเล่นแต่น้ำเย็นๆอ่ะวันนี้ตอนนี้เรากำลังแวะเติมน้ำนะคะทุกคน ธันวายังสู้อยู่นะคะธันวาไหวอยู่ อ๋อทุกคนเจอสายยาง
โอ้ย หลังแทบดอกหลังแทบดอก เฮ้ย ขอบคุณนะ
โย่
สวยอ่ะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้รถติดมาก คนเริ่มไปในเมืองกันแล้วนะคะ ทางนี้ก็คือทางไปคูเมืองนั่นเอง นี่นะคะทุกคนตอนนี้เกลลี่พักในรถนะคะเนื่องจากว่าอะไรเกลลี่
มือชา
มือชาหนาวด้วยนะทุกคน